สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ร่วมส่งมอบผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที ไทยเดนมาร์ก พร้อมส่งกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานค่ะ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม รวมถึงการจัดจำหน่ายและการกระจายผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์ก ทำให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์จึงได้มอบหมายองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ดำเนินการจัดทำโครงการสายใยนมไทยเดนมาร์ก ส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อนำผลิตภัณฑ์นมดังกล่าว มอบแก่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จำนวน ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน มุ่งหวังส่งความห่วงใยถึงประชาชนและเกษตรกรค่ะ ทางด้านนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่าที่ผ่านมาได้ให้นโยบายเร่งด่วนแก่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรืออสค จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ เพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีการมอบนโยบายให้อสค เข้มงวดกับสำนักงานอสค ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค โดยมีการจัดตั้งจุดคัดกรองในการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าโรงงาน อีกทั้งจัดหาอุปกรณ์ฆ่าเชื้อ เช่น แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และหน้ากากอนามัย ให้กับผู้ปฏิบัติงานทุกคน เพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับบุคลากรในหน่วยในหน่วยงานค่ะซึ่งทางอสค นะคะ ก็ได้มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อมิให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง เกษตรกรและผู้บริโภคตลอดจนการดำเนินงานขององค์กร อสค ค่ะ